สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาพูดถึงเรื่องราวของนางเอกหมอลำนะคะสำหรับยูกิ เพ็ญผกา นางเอกหมอลำแห่งคณะหมอลำเสียงวิหคนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยนะคะเราก็จะมาอัปเดตกันนะคะสำหรับไลฟ์กลุ่มปิดนะคะของทางคณะหมอลำเสียงวิหคนั่นเอง ซึ่งในตอนนี้เนี่ยนะคะก็เดินทางมาถึงไลฟ์ครั้งที่ 44 แล้วนะคะ ก็เรียกได้ว่ายาวนานมากๆเลยสำหรับไลฟ์สดกลุ่มปิดนะคะ แต่ว่าแฟนๆเนี่ยก็ยังให้การสนับสนุนอยู่ตลอดนะคะ โดยในครั้งนี้เนี่ยนะคะก็ได้มีการอัปเดตออกมาแล้วนะคะสำหรับไลฟ์ครั้งที่ 44 นะคะ ก็จะมีการแสดงนะคะที่ยิ่งใหญ่อลังการเหมือนเดิมเลย โดยในครั้งนี้เนี่ยนะคะก็จะมีการแสดงในเรื่องค่าน้ำนม The Musical นั่นเองนะคะ โดยในเรื่องนี้เนี่ยนะคะก็จะมีการแสดงในวันที่ 8 เมษายน แล้วก็วันที่ 9 เมษายนนั่นเอง ก็สามารถซื้อบัตรกันได้นะคะ บัตรก็ราคาเพียง 139 บาทเท่านั้นนะคะ สามารถรับชมได้ทั้ง 2 วันเลยนะคะ ก็จะได้รับชมโชว์นะคะที่ยิ่งใหญ่อลังการ รวมทั้งหลังจากที่ได้มีการเปิดเผยนะคะสำหรับไลฟ์ในครั้งนี้ ที่จะมีการแสดงในเรื่องค่าน้ำนม The Musical เนี่ยนะคะ แฟนๆเนี่ยนะคะก็ต่างมีการแสดงความคิดเห็นนะคะ มีการพูดถึงกันว่าเรื่องนี้เนี่ยน่าจะเป็นอีกหนึ่งเรื่องนะคะ ที่เรียกน้ำตาได้อย่างแน่นอนนะคะ เพราะว่าด้วยความที่ชื่อเรื่องเนี่ยนะคะ ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่แบบว่าดูน่าจะซึ้งมากๆเลย แฟนๆนะคะก็ต่างมีการติดตามกันรวมทั้งก็ได้มีการซื้อบัตรนะคะ เข้าไปรอชมในกลุ่มปิดกันเยอะมากๆเลย เราเนี่ยนะคะก็จะได้เห็นถึงบรรยากาศนะคะของการไลฟ์สดในเรื่องนี้ ยังไงนะคะก็สามารถซื้อบัตรเข้าไปรับชมโชว์กันได้นะคะ โดยในครั้งนี้นะคะเราก็จะได้รับชมนะคะ เป็นโชว์ใหม่ที่บอกว่ายิ่งใหญ่กว่าเดิมอย่างแน่นอน แล้วก็อย่างล่าสุดนี้เองนะคะ เราก็ได้เห็นยูกิ เพ็ญผกานะคะ เธอเนี่ยก็ได้มีการมาไลฟ์สดนะคะ ร้องเพลงพูดคุยกับแฟนๆ รวมทั้งนะคะก็ได้มีการมาแจกบัตรด้วยนะคะในครั้งนี้ ซึ่งครั้งนี้นะคะก็มีแฟนคลับที่ใจดีเนี่ยนะคะ ก็ได้มีการสนับสนุนบัตรนะคะ แฟนๆเนี่ยก็ต่างเข้าไปร่วมรับชมนะคะไลฟ์สดแล้วก็ยังได้มีการตอบคำถามนะคะ ในการรับบัตรฟรีในครั้งนี้ด้วยนะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่แฟนๆเนี่ยนะคะ คอยให้การสนับสนุนอย่างดีตลอดมาเลย ยังไงนะคะเราก็จะต้องมารอลุ้นกันนะคะ ว่าในครั้งนี้เนี่ยยูกินะคะ เธอจะได้รับบทแบบไหนนะคะ แล้วก็จะได้รับบทเป็นอะไรนะคะ ยังไงก็จะต้องมารอติดตามกันนะคะ เราเนี่ยก็จะได้เห็นถึงบรรยากาศการซ้อมของทางคณะหมอลำเสียงวิหคนะคะ แล้วก็จะได้รับชมโชว์ที่ยิ่งใหญ่อลังการนั่นเองนะคะ แล้วก็ถ้าพูดถึงการแสดงเนี่ยนะคะของทางคณะหมอลำเสียงวิหคแฟนๆเนี่ยก็มักจะมีการชื่นชมกันอยู่แล้วนะคะ ว่าทางคณะหมอลำเสียงวิหคเนี่ยนะคะ มักจะมีการแสดงที่แบบว่าสมบทบาทกันทุกคนเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยูกิ เพ็ญผกาหรือว่านกพงศกรนะคะ เวลาที่อยู่บนเวทีเนี่ยถ้าเป็นฉากซึ้งๆ หรือว่าร้องไห้เนี่ยทั้งสองคนนี้เนี่ยก็สามารถทำได้ดีมากๆเลยนะคะ รวมทั้งคนอื่นๆด้วยของทางคณะหมอลำเสียงวิหค ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคณะนะคะ ที่มักจะ ทุ่มเทให้กับการแสดงได้อย่างดีมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการร้องเพลง การเต้น การทำโชว์ต่างๆ แล้วที่โดดเด่นอีกสิ่งหนึ่งเลย ก็คือในด้านของการแสดงนั่นเองนะคะ แม้ว่าเราเนี่ยนะคะก็จะเห็นว่าทางคณะหมอลำเสียงวิหคเนี่ยใช้เวลาซ้อมเนี่ยไม่นานเลย แต่ว่าทุกคนเนี่ยก็สามารถเล่นได้สมบทบาทนะคะ แล้วก็พออยู่บนเวทีเนี่ยทุกคนก็เต็มที่มากๆเลยนะคะ ก็ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมแฟนๆนะคะถึงสนับสนุนมาถึงไลฟ์กลุ่มปิดครั้งที่ 44 นั่นเองนะคะ ยังไงเรื่องนี้เนี่ยก็จะต้องไปรอติดตามกันนะคะว่าเนื้อเรื่องเนี่ยจะออกมาประมาณไหนแล้วก็จะเป็นยังไงนะคะ และนี่แหละค่ะก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวนะคะ ที่เราเนี่ยก็ได้มาอัปเดตกันสำหรับไลฟ์กลุ่มปิดครั้งที่ 44 นะคะ ของทางคณะหมอลำเสียงวิหคนั่นเองสำหรับใครนะคะที่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวที่เราเนี่ยนะคะ ได้เอามาพูดถึงกันเนี่ยก็สามารถแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ